ฉันชื่อเซินอวินถัง เมื่อ10 ปีก่อนตอน ฉันเพิ่งลืมตาดูโลกฟ้า ก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดพอดี มีหมอดูเร่ผ่านมาเขาทำนายว่าฉันเกิดมาตาบอดโชคชะตาอัปมงคล และบอกว่าฉันถูกลิขิตให้ไร้คุณค่า คุณปู่ของฉันน่าสงสารมากเชื่อคนง่ายเขาหิ้วแม่ที่เพิ่งคลอดไปยังชนบทกลางคืนแล้ว ปล่อยให้เราดำเนินชีวิตด้วยตัวเอง แม่เลยมีโรคประจำตัวและในปีที่แล้วท่ามกลางลมฝนก็ล้มป่วยไม่ฟื้น และไม่มีใครจากตระกูลเซินมาเยี่ยมเยียน
แม่ แม่ แม่
ตอนนี้พวกเขารับฉันกลับมาก็เพื่อเตรียมงานเลี้ยงวันเกิดของตระกูลหลี่เสวียนชิงที่เป็นตระกูลอันดับหนึ่งของประเทศ ขณะที่บ้านคุณตาเน้นเรื่องระเบียบแบบแผนตระกูลเซินก็ต้องการให้ฉันที่เป็นลูกสาวแท้ๆไปออกหน้าในงานเลี้ยง พวกเขาคิดว่ารับกลับมาคือเด็กสาวตาบอดที่ไร้เดียงสาอายุ10 ปี พวกเขาไม่รู้ว่าฉันคือผู้ฝึกฝนถามจิตใจจาก100 ปีก่อน
นางมารร้ายเจ้าใช้เวทมนต์ชั่วร้ายก่อความวุ่นวายในโลกเจ้าไม่กลัวโดนสวรรค์ลงโทษเหรอ
คือเทียนฉีสวรรค์ลิขิตวิถีที่ฉันฝึกฝนมี3คำถาม ถามสิ่งมีชีวิตว่าอะไรคือความถูกต้อง ถามโลกว่าอะไรคือความถูกผิด ถามวิถีสวรรค์ว่าอะไรคือวิถีสวรรค์ หากสรรพชีวิตไม่เอื้อนเอ่ยข้าก็จะตามหาคำตอบจากทุกชีวิต หากโลกไม่พูด ฉันจะเหยียบย่ำโลก หากวิถีสวรรค์ไม่เปลี่ยนฉันจะเรียกตนเองว่าวิถีสวรรค์ เพราะวิถีจากชาติก่อนทำให้ตอนฉันเกิดใหม่วงจรทั้งห้าถูกปิดตาเจ็บและตาบอด แต่ต่อมาฉันถึงเข้าใจว่าตาเจ็บเป็นเพราะเอามังกรำแง่งมุมจากชาติก่อนมาปิดผนึกในดวงตา ดังพระโพธิสัตว์หลับตา10 ปีแห่งการบรรลุผล3 วัน ต่อมาฉันไม่เพียงสามารถฟื้นฟูจิตวิญญาณกลับไปสู่การฝึกฝนสูงสุดจากชาติก่อนยังสามารถมีมังกรำแง่งมุมในตามองเห็นวิถีจริงทั้งหมดในโลก ที่ฉันกลับมาครั้งนี้ ก็เพื่อทวงความยุติธรรมให้แม่ผู้ล่วงลับในอีก3 วันข้างหน้า
ดูสิ ใช่เด็กตาบอดที่โชคชะตาไม่แน่นอนคนนั้นหรือเปล่า เขากลับมาที่นี่ได้ยังไงกัน
ใครจะไปรู้ล่ะ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งสมควรจะมีนามสกุลเซินหรือ ถ้าไม่ใช่เพราะเลือดตระกูลเซินที่ไม่สามารถแทนที่ได้เธอ คงไม่มีโอกาสมาที่นี่ตลอดชีวิต
เธอเห็นได้เธอไม่ใช่คนตาบอดนี่
ตาไม่เห็นแต่ไม่ส่งผลต่อการตีสุนัข ระวังลิ้นของเธอให้ดีครั้งหน้า อาจจะไม่ใช่แค่การตบหน้า
เด็กสาวตาบอดอายุ10 ปี จะมีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไร
คุณอวินทางเชิญค่ะ
เด็กตาบอดอายุ10 ปี ฟังดูนิ่งสงบเกินอายุแน่ๆ ฉันคงคิดมากไป
ดูเด็กตาบอดคนนี้ยืนตัวตรงเหมือนดินสอทำตัวดูเหมือนว่ารู้ดีข้างในใจอาจจะทะลุเป็นตะแกรงก็ได้ คือ
<laughs> อวินทั้งเดินทางมาเหนื่อยไหม หลังจากห่างกันมาหลายปี พ่อก็คิดถึงเธอมากนะ
ไม่ต้องแซงทำตัวพักผ่อนมือของคุณสกปรก อย่าให้เปื้อนเสื้อผ้าของฉัน
นี่
จากชนบทมาครั้งหนึ่ง ใช้เวลานานขนาดนี้ทำให้เราทั้งครอบครัว ต้องรอคุณคุณมีหน้าตาใหญ่มากจริงๆ คนชั้นล่าง ไม่สมควรพูดเรื่องน้ำแข็งคุณไม่มีสถานะพอที่จะพูดกับฉัน
เฮ้ แกตาบอดพูดบ้าอะไรของแก เธอรู้ไหมว่าพวกเราต้องอดทนรอกันตั้งนาน เพราะเด็กผู้หญิงสกปรกอย่างเธอ
อาเจียเหยาพูดให้น้อยหน่อยน้องสาวเธอ เพิ่งอายุ10 ปีตาก็มองไม่เห็นแถมอยู่ในชนบทมาตั้งนานเธอคงรู้สึกทั้งต่ำต้อยทั้งกลัวเธอพูดแบบนี้ ไม่ใช่ทำร้ายจิตใจเธอเหรอ
อวินทางพี่สาวเธอพูดตรงๆ แต่ไม่ได้มีเจตนาร้ายเธออย่าถือสานะ
รู้แล้วกลับมาได้ก็ดีแหละ
สุนัขเห่าเสียงดัง
เฮ้ เธอพูดอะไรนะ เตือนอวินถังเธอมีสิทธิ์อะไรกล้าพูดกับฉันแบบนี้
โอ้ เสียงดังไหมวุ่นวายไหม ไม่เรื่องเลย เจเหยา นั่งลง กลับมาแล้ว ก็อยู่ที่บ้านเถอะ อีก3 วันต่อมาจะเป็นวันเกิดของท่านหลี่ คุณจะเป็นตัวแทนของตระกูลเสริญเข้าร่วมงาน ท่านนั้นให้ความสำคัญกับมารยาทที่สุด เป็นบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศของเรา จำไว้อย่าทำผิดพลาดใดๆ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในชนบท คุณต้องเรียนรู้มารยาททั้งหมดอย่างเร็วที่สุด เข้าใจไหม
ในโลกนี้ยังไม่มีใครคู่ควรให้ฉันเสริญหยุนทางโค้งคำนับ
คุณปู่คุณดูสิท่าทางเขาไม่เห็นหัวใครจริงๆเหมือนคนที่มาจากชนบทไม่รู้จักกฎเกณฑ์อะไรเลย
หยุดเสียมารยาทตระกูลเสินของเราเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในประเทศมอบโอกาสให้คุณกลับมาแล้วเป็นความเมตตาอย่างยิ่งคุณต้องเรียนรู้ที่จะรู้คุณค่า
รู้คุณค่าตระกูลเสินให้ความสำคัญกับการอบรมแต่กลับส่งลูกสาวและแม่ของเธอไปชนบทปล่อยให้เธอดำรงชีวิตเองการกลับมาครั้งนี้ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อพบญาติหรือเพื่อสถานะของคุณหนูตระกูลเสินการกลับมาครั้งนี้ ฉันมาเพื่อบอกว่าฉันเป็นอัจฉริยะไม่มีใครเทียบได้ และตระกูลเสินไม่มีสิทธิ์รับฉัน
พูดบ้าบอเรื่องเมื่อครั้งก่อนเป็นการตัดสินใจของปู่คุณหลังจากพิจารณาแล้วคุณที่เป็นเด็กอายุ10 ปีจะมีสิทธิ์พูดได้อย่างไร
พอแล้วเรื่องเก่าๆไม่ต้องพูดถึงอีกแล้ว เมื่อเรารับคุณกลับมาแล้วคุณก็ควรอยู่ในตระกูลเสินอย่างสบายใจเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คืองานเลี้ยงวันเกิดตระกูลหลี่ในอีก3 วัน ท่านหลี่ให้ความสำคัญกับการอบรมและมารยาทเป็นที่สุดอีกทั้งยังหลงไหลในแก่นแท้แห่งธรรมะของท่านอาจารย์วนศิลป์เมื่อ100 ปีก่อนตั้งใจตามรอยสายสืบทอดและคัดเลือกคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ คุณควรเตรียมตัวให้ดีเอง
เขาที่ได้เห็นฉันเป็นโอกาสของเขาเอง
ยุนหังคุณพูดอะไรบ้าๆอย่างนี้คุณอยู่ในชนบทนานไปแล้วสมองเลยทึบใช่ไหม
คุณที่ตาบอดระวังหน่อยอย่าให้ตระกูลเสินเดือดร้อน คุณควรกังวลเกี่ยวกับตัวเองมากกว่า ภัยพิบัติมาจากคำพูดบาปเกิดจากใจระวังจะสุขจนเศร้ามีแต่ไปไม่มีกลับ
พอแล้วทุกคนพูดน้อยลงหน่อย ยุนถังฉันได้เชิญอาจารย์อูมาอาจารย์อูเป็นครูอันดับหนึ่งในประเทศเรามีคุณธรรมสูงส่งไม่ได้สอนง่ายๆ พรุ่งนี้เขาจะสอนมารยาทให้คุณเองคุณต้องตั้งใจเรียนรู้ คนรับใช้เข้ามา
เชิญค่ะ
พวกคุณคำนวณอย่างยอดเยี่ยม แต่โอกาสที่คุณเห็นเป็นสมบัติ สำหรับฉันเป็นเพียงฝุ่นใต้เท้าไม่มีความสำคัญ
จริงๆไม่สามารถขึ้นเวทีได้เลย
เด็กหญิงอายุ10 ปี ที่ตาบอดเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่ในตระกูลที่มีชื่อเสียงแม้จะพูดว่าตัวเองต่อสู้เพื่อแม่แต่ก็คำดี10 ปีที่ผ่านมา พวกเขาตระกูลเซินสูงส่งขับไล่เราออกไป 3 วันต่อมารอ จนคำสาปของมังกรในตาฉันถูกปลดออกฉันจะคืนสภาพพลังทั้งหมดในอดีต และด้วยมังกรในตาฉันจะทะลุทะลวงทางของสรรพสิ่งในโลกนี้ กลายเป็นคนเดียวในโลกที่รู้แจ้ง 3 วันต่อมารอจนวิญญาณ และร่างกายของฉันรวมกันอีกครั้งพระโพธิสัตว์ลืมตามังกรในตาตื่นขึ้น สิ่งที่ตระกูลเสินติดค้างกับฉัน และแม่จะได้รับการชำระคืนทีละอย่าง
หยุนถังนี่คืออาจารย์อู้ครูอันดับหนึ่งในประเทศเรา อย่าประมาทต้องเรียนรู้มารยาทจากอาจารย์อูให้ดี คุณคือเสินหยุนถังใช่ไหมหากไม่ใช่คุณปู่ของเสินใช้สมบัติของตระกูลเพื่อเชิญฉันมาสอนคุณ คุณคงไม่มีโอกาสพบกับฉันเลย
สอนฉันเหรอ คุณคู่ควรเหรอ
หยุดเสียมารยาท อาจารย์อู้คือปรมาจารย์อันดับหนึ่งของแผ่นดิน อีกทั้งยังแตกฉานในคัมภีร์สามแห่งมารยาทและคุณธรรมของพระแม่เว่นซินเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงเกียรติยศของตระกูลเสิร์ตของเราเธอต้องตั้งใจเรียนด้วยความถ่อมตน เด็กสาวที่ไม่รู้ คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร ม้วนกระดาษนี้เขียน โดยผู้ทรงพลังในวิถีเซียนนามว่าอาจารย์หมอใจเมื่อ100 ปีก่อนบทนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คุณปู่หลี่ได้ม้วนกระดาษนี้แล้ว ยิ่งหลงไหลไปใหญ่ เดิมทีตั้งใจจะลาจากตำแหน่งการสอนของบ้านเสินคุณ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากสอน เพียงแต่ว่าบทสามสุภาพนี้มีปัญญาในสุภาพสูงสุด ลึกซึ้งและกว้างขวาง ปัจจุบันเหลือเพียงเศษหน้ากระดาษลึกลับมากมายสำหรับสถานการณ์ของเธอให้เวลา3 วัน
บทสามสุภาพนี้ ฉันไม่ได้เขียนแบบไม่ใส่ใจเมื่อหลายปีก่อนหรอกเหรอ ไม่คาดคิดว่าจะได้รับการยกย่องจากคนรุ่นหลังขนาดนี้ ถ้าเป็นแค่บทสามสุภาพ ก็ไม่ต้องเรียนแล้ว
เธอรู้ไหมว่านี่คือผลงานจิตวิญญาณของผู้ทรงพลังหมอใจที่ซ่อนเร้นอยู่ ภายในมีหลักการสูงสุดของจักรวาล เธอคิดว่าเด็กสาวธรรมดาจะพูดเกินจริงได้เหรอ หรือว่าเด็กสาวตาบอด จะอยากเขียนอักษร ตัวอักษรของเด็กตาบอดอายุ10 ขวบจะมีจิตวิญญาณได้ขนาดนี้อย่างไร หากเปรียบกับการไหลของเมฆและน้ำตัวอักษรแสดงความมีพลังอย่างล้นหลาม ถ้าไม่ใช่พลังที่สะสมมาหลายสิบปี เป็นไปไม่ได้เลย โอ้ คุณปู่นี่มันคืออะไร
นี่คือผลงานที่เขียนด้วยมือของหมอใจเมื่อ100 ปีก่อน เป็นสมบัติล้ำค่าที่ตกทอดมาในบ้านเสริญของเรา เธอต้องรักษามันให้ดี การปิดประเทศครั้งนี้ ดูเหมือนจะคล้ายกับผลงานของหมอใจที่ตกทอดในบ้านเสริญนี่ มันเป็นไปได้ยังไง ฉันต้องตาฝาดแน่ๆ เด็กสาวตาบอดที่เติบโตในชนบทจะเคยเห็นผลงานของหมอใจแล้ว ยังสามารถเลียนแบบได้อย่างไร
นี่คือเนื้อหาที่หายไปจากสายธารแห่ง บทกวีสุภาพในบทถามใจ แม้แต่ท่านปู่หลี่ก็ยังไม่มีฉบับเต็ม เธอเด็กอายุ10 ขวบจะรู้ได้ยังไง เธอคือใครกันแน่
ก็แค่สิ่งที่เขียนลงไปแบบไม่ใส่ใจก็มีค่าจนเป็นสมบัติได้
ไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสได้เห็นบทเต็มของสามสุภาพ ในช่วงชีวิตของฉัน สวรรค์ไม่ทิ้งฉันสวรรค์ไม่ทิ้งฉันจริงๆ
อาจารย์หมู่คุณมองผิดหรือเปล่า หรือว่าเด็กสาวคนนี้เรียนรู้เกินไป เธอเป็นเด็กตาบอดจะรู้ความหมายที่สูญหายไปได้อย่างไร
ไม่ผิดแน่นอน นี่คือเนื้อหาของม้วนกระดาษหมอใจที่สูญหายไป ความคิดบริสุทธิ์คำพูดชั่วร้ายกลายเป็นปัญญาแก้ไขและตัดสินกล่าวถึงความรู้สึกของโลก นี่คือส่วนที่ขาดหายไปในม้วนกระดาษที่สูญหาย ที่แท้ประโยคนี้ต่อจากข้างหลัง ที่แท้เป็นเช่นนี้ที่แท้เป็นเช่นนี้จริงๆฉันไม่เคยเข้าใจไม่เคยได้เรียนรู้จุดที่สำคัญวันนี้ได้รู้แจ้งแล้ว ท่านคือใครกันแน่ หรือว่าท่านเป็นลูกหลานของอาจารย์หมอใจ
ไม่ใช่ เพราะฉันคือ หมอใจเอง
ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ไม่คาดคิดว่าภายในบ้านเสิร์นเล็กๆ จะมีบุคคลเช่นนี้ซ่อนอยู่ ข้ามีตาแต่ไม่รู้จักดู คิดจะสอนปรัชญากวีแก่เจ้า ช่างน่าอับอายจริงๆ น่าอับอาย
เกิดอะไรขึ้น อาจารย์หวูให้ความเคารพเธอถึงขนาดนี้ได้อย่างไร
เด็กสาวน้อย
ไม่คุณหนูเสิร์ช ตัวอักษรนี้ คุณให้ฉันนำกลับบ้านไปพิจารณาได้ไหม ถ้าสามารถเข้าใจเพียงเส้นเล็กๆของปริศนาได้ระดับการฝึกฝนที่หยุดนิ่งมาหลายปีของฉันจะต้องก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่งแน่นอน
แค่กระดาษไร้ค่าเอาไปเลยก็แล้วกัน
ขอลา
เฮ้อาจารย์หวูทำไมคุณถึงไม่สอนแล้วล่ะงานเลี้ยงอายุใน3วันข้างหน้าใกล้เข้ามาแล้วขอให้คุณอยู่ต่อไปเพื่อสอนหยุนถังด้วยเถอะครอบครัวเซินของฉันจะต้องขอบคุณอย่างมากแน่นอน
เจ้านายบ้านเสิร์ช ฉันไม่เหมาะสมที่จะรับหน้าที่สอนจริงๆแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีในอดีตฉันขอให้คำพูดสุดท้ายกับคุณ ครอบครัวเซินของคุณพยายามอย่างหนักเพื่อโอกาสของครอบครัวหลี่ มังกรแท้ใกล้แค่เอื้อม ถ้าไม่ถนอมไว้ในอนาคตจะเสียใจอย่างหนักแน่นอน พูดจบแล้ว ฉันขอลา
คุณเห็นม้วนกระดาษที่ขาดได้อย่างไรคุณไม่ใช่หญิงสาวตาบอดโดยกำเนิดเหรอ
ดวงตาของแมลงลอยน้ำแม้ฉันพูดออกไปแล้วคุณจะเข้าใจได้อย่างไร
อะไร เฮ้อาจารย์หวูวันนี้การเรียนจบแล้วนะ
ทำไมเร็วจัง
ขอให้ครอบครัวเซินยกโทษให้ที่ความสามารถของฉันมีจำกัดไม่สามารถรับหน้าที่สอนคุณหยุนถังได้จริงๆพวกท่านคงมีวิธีการที่เหนือกว่าข้ากระมัง เฮ้อาจารย์หวู
เพราะฉันบอกแล้วว่าเธอเป็นแค่ขยะที่ไม่สามารถขึ้นเวทีได้อาจารย์หมูถูกเธอทำให้โมโหจนหนีไปแล้ว
ฉันบอกเลยว่าไม่ควรให้เธอกลับมาร่วมงานเลี้ยงอายุที่สำคัญขนาดนี้เลย
ไอ้บ้าไปหาเท่าผู้ใหญ่กัน พ่อตาบอดคนนั้นทำอะไรกันแน่ทำให้วูต้าเสียเดินหนีไป
ใช่แล้วงานเลี้ยงอายุของครอบครัวหลี่จะทำอย่างไรหรือจริงๆแล้วต้องพาตาบอดที่ไม่รู้จักกฎไปด้วย
ฉันบอกแล้วว่าไม่ควรรับเธอกลับมาเธอคือผู้ก่อปัญหาให้กับครอบครัวเซินของเรา
คุณหุบปากไปเลย
ถ้าไม่ถนอมไว้ในอนาคตจะเสียใจอย่างหนักแน่นอน พูดจบแล้ว ฉันขอลา
ความเคารพและเกรงกลัวของอาจารย์หวูไม่เหมือนการเสแสร้งครอบครัวเซินจะมีมังกรแท้บินออกมาจริงๆหรือ
หลบซ่อนตัว10 ปีปิดสายลมล้อมวิญญาณ วันนี้และจะเป็นเวลาที่ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์
เฮ้ปล่อย
เมื่อกี้ฟ้าสดใสอยู่เลย ทำไมจู่ๆฝนถึงตกหนักขนาดนี้
อาจารย์ผู้ถามใจ ข้าคือศิษย์หลี่เซวีนชิง เมื่อก่อนข้าเป็นเพียงเด็กน้อยที่หน้าประตูบ้านท่าน ซึ่งแม้แต่ไม้กวาดยังถือไม่ไหว บังเอิญได้ครอบครองคัมภีร์โบราณของอาจารย์ผู้เป็นเซียนทำให้ศิษย์ละทิ้งร่างกาย ที่ธรรมดาก้าวเข้าสู่เส้นทางการฝึกฝน และสอบถามปัญหาทางวิญญาณ น่าเสียดายที่ศิษย์จริงๆแล้วโง่ ไม่สามารถเรียนรู้พลังของอาจารย์ได้ แต่หนึ่งในหมื่นของความสามารถของอาจารย์เลย
คุณปู่คนทั่วประเทศจีนเชื่อว่าอีก3 วันท่านจัดงานเลี้ยงเพื่อสนทนาเรื่องการศึกษาวิชาการโบราณ แต่ไม่รู้ว่าการกระทำนี้ของท่านมีเป้าหมายเพื่อเลือกผู้สืบทอดจากสายอาจารย์ผู้ถามใจ น่าเสียดายที่เซียนมีอายุเพียง100 ปีที่ผ่านมาถ้าเซียนและท่านสามารถมีชีวิตอยู่ในเวลาเดียวกันเซียนจะถูกความจริงใจของท่านหลอกล่อและรับท่านเป็นศิษย์แน่นอน
การที่ข้าสามารถบูชาภาพอาจารย์ผู้เป็นเซียนเป็นการรับพรจากสวรรค์อย่างล้นหลาม อาจารย์ผู้เป็นเซียนถามถึงเส้นทางนี้ มันกว้างใหญ่เกินดวงดาว จะมองเห็นความสามารถของข้าคนธรรมดานี้ได้อย่างไร
เฮ้คุณปู่
มวลอากาศสีม่วงแผ่ขยายไป30,000 ลี้ปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นเอง 5555 ระดับการฝึกฝนนี้ช่างมหึมากว่าที่อาจารย์ผู้ถามใจเมื่อ100 ปีก่อนอีก หรือว่าในโลกนี้มีสิ่งที่เหนือกว่าอาจารย์ผู้เป็นเซียน
คุณปู่คุณพูดอะไรนะคะที่ไหนจะมีอากาศสีม่วง30,000 ลี้กันค่ะ
เจ้าตาดำๆธรรมดาจะเห็นได้อย่างไร นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมดาแน่นอน สามารถรวมพลังแห่งโลกทั้งหมดได้นี่คือการร้องเพลงแห่งฟ้าและดิน นี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่กำลังจะสำเร็จเต็มที่แล้ว พลังที่เจาะฟ้าทะลุพื้นนี้ ฉันในชีวิตนี้ไม่อาจเทียบได้เลย ราวกับฟ้ากับเหว เฮ้อ ฉันรู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังนี้ได้ทันที เฮ้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ห่างไป 10 กิโลเมตร ไปตรวจสอบอย่างเร็วมันคือที่ไหน
คุณปู่ไม่ต้องห่วง แม้จะต้องค้นหา3 ฟุตลึกก็จะหามาให้ได้ค่ะ ส่งคำสั่งของคุณปู่ค่ะ รายชื่อครอบครัวทั้งหมด และข้อมูลของสมาชิกภายในระยะ 10 กิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนรวมถึงรายละเอียดของคนรับใช้ค่ะ คืนนี้ทั้งเมืองต้องระวังภัยอย่างเข้มงวดต้องสืบหาให้กระจ่างก่อนงานเลี้ยงจะจบ
ครับคุณชาย คุณปู่เราต้องรอคนตาบอดนั้นอีกนานเท่าไหร่กันคะ เราไม่ทันงานเลี้ยงแล้วค่ะ
ป้าพ่องานเลี้ยงของคุณตาใหญ่ลี่ไม่ควรล่าช้านะครับ ได้ยินว่าคืนที่ผ่านมาบ้านลี่มีการเตรียมพร้อมทั้งเมืองแน่นอนมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น บ้านเราถ้าทำผิดในช่วงนี้อาจจะทำให้ท่านอารมณ์เสียได้
ใช่ค่ะ คนตาบอดนั้นเหมือนแม่ เขาไม่สามารถขึ้นเวทีได้
สำเร็จแล้ว ฉันได้ทำลายตราประทับของอดีตชาติ แล้วอีก3 ชั่วโมงมังกรหลัก จะรวมตัวกับจิตวิญญาณของฉันอย่างสมบูรณ์ และฉันจะกลายเป็นเทพเซียนอันดับหนึ่งใต้ฟ้า แม่ถึงเวลาแล้วที่ทำให้บ้านเสรินต้องเสียใจในทุกสิ่งเมื่อปีนั้น